พร้อมพงษ์นพรัตน์เสด็จพี่
พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ก็
อ่านพฤทธิ์เสด็จพี่คือ
ตามราวีต่อ
คือตอนนี้เขามีพี่ชัยพี่ชัยพี่ชัยพานิชเนี่ยล่อเศรษฐพุทธเขาจับคู่ทักษิณเล่นเกมนี้นะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องเจอเกมเกมลุงป้อมนะทักษิณเล่นเกมนี้นะแล้วก็ให้เสด็จพี่เนี่ย
อืม อืม
อ่าเด็ดปีกลุงป้อม
อืม
อ่าวันนี้เสด็จพี่ว่าไงฮะ
เสด็จพี่เนี่ยวันนี้นะครับ ไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะไป ขอเอกสารขอหลักฐานคือจะจับผิดให้ได้ว่า ทำไมลุงป้อมถึงไม่ไปประชุมสภาแล้วมีหลักฐานเดินทางไปไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะครับโดยบอกว่าจากการตรวจสอบวันลามาขาดของพลเอกประวิตรนะ
อืม
ได้ข้อมูลจากสำนักงานสภาตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมถึงปัจจุบันเนี่ยพบว่าพลเอกประวิตรเนี่ย
อืม
ลาประชุมโดยอ้างว่าลาป่วยติดภารกิจถึงแปดสิบสี่ครั้งจากวันประชุมทั้งหมดเก้าสิบห้าครั้ง
ค่ะ
เขาได้เดินทางไปที่สตมนะ มาขอข้อมูล นะ ข้อมูลของพลเอกประวิตรที่ขาดประชุมสภาเนี่ยซึ่งน่าจะใช้การลาเป็นฉากบังหน้าโดยแจ้งลาว่าเดินทางไปต่างประเทศ ช่วงเดือนมีนาคมหกเจ็ดรวมสามวันมิถุนายน สามวันกรกฎาคมและสิงหาอีกเดือนละสองวันทั้งหมดแปดวัน จะไปขอหลักฐานว่าเดินทางไปต่างประเทศจริงหรือเปล่า นะ
อืม
และหากเดินทางไปต่างประเทศจริงไปสายการบินอะไรค่าใช้จ่ายเป็นไปตามระเบียบออกเองหรือเบิกงบหลวงอะไรอย่างไงเนี่ยนะครับ โดยเขาบอกว่าเนี่ยได้ข้อมูลจากผู้ร้องซึ่งเป็นพลเมืองดีว่าการเดินทางน่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมายของปปชเลยต้องไปตรวจสอบพูดง่ายๆจะไปจับผิดอะนะลาไปเนี่ยอ้างว่าไปต่างประเทศไปจริงไหมไปไหนแล้วใครจ่ายค่าตั๋วเบิกค่าเดินทางอะไรยังไงจะมัดให้ตายเลยนะอืม
อืม ค่ะ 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 เสด็จพี่ก็เอาเชิญแล้วนะเสด็จพี่นะ อ่า ล่าสุดในล่าสุดที่ ที่อ่า ตอนแรกที่มีข่าวว่าบิ๊กแป๊ะบิ๊กแดงและใครคนเนี่ยรวมกันจะตั้งพรรคการเมืองใหม่อะนะ
อืม อ่าอ่า
ไม่ใช่ โคมลอย
บิ๊กชิงบิ๊กชิงอ่าบิ๊กชิงบิ๊กชิง
อ่าบิ๊กชิงประหลัดชิงไม่ใช่เลย ไม่อยู่ในสมการการเมืองตอนนี้เลยสมการการเมืองตอนนี้ก็คือว่าทำยังไงให้รวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคที่เติบโตมากกว่านี้แข็งแรงมากกว่านี้ในรอบสามปีอ่า
อืม อืม เพราะดูรายชื่อแล้วนะตาตามข่าวเนี่ยนะถ้าคนกลุ่มนี้ไปตั้งรับพรรคแล้วบอกว่าจะเจาะคนรุ่นใหม่นี่นะยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะโอ้นี่เก่ามากเลยนะ
ชิบหายเออ คือตอนนี้สมการคือรวมไทยสร้างชาติ
อ่า
คนรุ่นใหม่ในรวมไทยสร้างชาติเพราะว่าเขาจะเขาจะลงสนามกทม
อืม
ผู้ว่ากทมจะแข่งกับชัชชาติอืม
อืม
เดี๋ยวจะมีคนเปิดตัวแหละเออแล้วก็เขาจะเขาจะใช้กระทรวงพลังงานกับกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยจับใจพี่น้องประชาชนอืมเพราะว่าช่วยพาณิชย์เนี่ยเสเฮงเข้าไปอ่ะทำอะไรไม่ได้เลย
เออเงียบ
ตอนที่คุณภูมิธรรม
หายไปจากเกมเลย
ตอนคุณภูมิธรรมอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยขยับอะไรไม่ได้เลยยิ่งพิชัยเข้าไปอ่ะ แกแทบจะแบบว่า
นั่น เออน่าจะหนักกว่าเดิมนะ
หนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าคุณพิชัยเนี่ยแกเป็นคนที่ เอาว่าไม่น่ารักอ่ะไม่น่ารักคุณคุณภูมิธรรมยังน่ารักเออยังน่ารักนะฮะแต่แกก็จะรวบอำนาจเอาไว้อืม
อืม ยังโอเคกว่าอ่า อืม
คืออันนั้น
น่ารักแต่ไม่น่าทำงานด้วย
เออเรื่องเรื่องตั้งพรรคใหม่เนี่ยโคมลอยทั้งโคมเลยคือลอยไปได้เลยอ่ะอืม
<laughs> อ่า อ่า
ฉันไม่ได้ยินจากหนึ่งในสามเอางี้หนึ่งในสามบอก ไม่ใช่เรื่องจริงและอย่าพูดอีกถ้ามีข่าวมาน้องน้องอย่าพูดไปเอ่อไม่ใช่เรื่องจริง
อืม
แล้วก็ถ้ามีอะไรถามพี่ได้เลยไม่มีไม่อยู่ในสมการไม่เคยอยู่ในการพูดกันเลย
อืม
เออไม่เลยแม้แต่ว่าล่าสุดบอกว่าบิ๊กแป๊ะจะตั้งพรรคเองอ่ะก็ไม่ปัดโทจะไปตั้งพรรคอะไรเล่าก็วันนอเวลานอที่แกจะลงผู้ว่ากทมอ่ะพอพี่อัศวินเข้ามาปั๊บเก่งถอยเลย
อืม
แกบอกไม่ได้หรอกไม่สู้กันพี่น้องไม่สู้กัน ถ้าถ้าคนคิดแบบนี้นะพี่เกษียณอายุมุทิตาจิตกันแบบน่ารักน่ารักแล้วกัน คือไม่ใช่เสือสมิงอ่ะ
อ่า
เสือสมิงไม่ต้องแบบสู้ตายอะนะอืมโคมลอยทั้งสิ้นน้องรักบอกจริงป่ะพี่อย่าหลอกหนูนะพี่เคยหลอกหนูเหรอเรารักกันขนาดไหนพี่ไม่มีพี่ไม่ทำอย่างนั้นหรอกตอนนี้เราต่างหากที่กุ้มใจรวมไทยสร้างชาติ <laughs> ไม่ พี่ พี อาร์ ตัวเองก็ไม่เก่ง พี อาร์ พรรคก็ไม่เก่งอืม
เออ รวมไทยทั้งชาติเนี่ยเอาพูดกันตรงๆนะในฐานะที่อย่างที่อย่างแบบแบบแบบพี่ปองบอกเป็น ก็อยู่ในแนวของมิตรกันเนี่ยนะ
ค่ะ
ยังแคบอยู่
ค่ะ
พรรคเขายังแคบหมายถึงว่าการไปแตะกับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ในสังคมเนี่ย ยังไปยังไปได้ไม่มากพอ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นะ คือมันไม่ใช่เรื่องการ พี อาร์ อย่าง พี อาร์ นั่นก็เรื่องหนึ่งนะแต่การขยายเครือข่ายให้คนภาคส่วนต่างๆเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เอ่อที่ไม่ใช่เฉพาะคนเมืองน่ะเขารู้สึกว่าเขาโอเคกับพรรคเนี่ย
ค่ะ
ยังยังไม่ค่อยออกแรงมากเท่าไหร่ต้องเพิ่มตรงจุดนี้
ค่ะ ห้าขวดหนึ่งพันแถมผู้นำหนึ่งเล่ม
อืม
ห้าขวดหนึ่งพันจะเอาจะเอาสบู่ทั้งหมดจะเอาอาบน้ำทั้งหมดจะสระผมทั้งหมดก็ได้ห้าขวดหนึ่งพันแถมผู้นำหนึ่งเล่มอ่า อันนี้เวลาใครก็พูดเรื่องลุงตู่ได้เถียงเขาได้นะแต่ไม่ต้องไปตามลุงตู่กลับแล้วล่ะต้องคนพวกเนี้ยอืม พี่ก้องจัดไปเล่าเรื่องอืม ประท้วงเงินหมื่นบาทเงินมีสามสิบล้านบาท ไม่ใช่ว่า พี อาร์ ไม่เก่งแต่ไม่มีอะไรให้ พี อาร์ มากกว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ
อืม
มิตรกันรักกันเชียร์กันเออก็ใช่สิมิตรกันรักกันเชียร์กันก็ต้องพูดกันไงอ่า มิตรไม่รักกันเนี่ยมันจะไม่พูดถึงกันเลย
เออ
คือช่างแม่งมันปล่อยไป
ถูกหรือไม่ก็พูดให้มันเว่อร์ๆไป
เออ
เออคือแบบนี้เขาเรียกว่า
เข้าใจมาสายนาทีเพราะมิตรรักกันเนี่ยแหละที่ได้พูดด้วยว่าไม่มีคนที่รักกันคนไหนหรอกที่เขาจะไปพูดอย่างนี้เนี่ยพี่รักพี่ก้องไงพี่บอกพี่ก้องพี่ก้องพี่ว่าอันนั้นดีนะอันนี้ไม่ดีนะอันนี้นี่อันนี้มิตรกัน
นะ เออ
แต่ถ้าแบบไม่พูดถึงเลยช่างแม่งมันปล่อยไปเดี๋ยวมันก็เดินตกเหวไปอันนั้นอ่ะไม่รักกัน สายนาทีต้องแยกให้ออกนะ ว่ามิตรรักกับประจบสอพลอเนี่ยต่างกัน
อืม
ประจบสอพลอน่ะคนเป็นนักการเมืองและเป็นรัฐมนตรีแล้วหาง่ายยิ่งกว่าดอกหญ้าที่หน้าสนามกระทรวงอีก เออวันหนึ่งถ้าเธอได้เป็นรัฐมนตรีอ่ะเธอจะพบคนประจบสอพลอเนี่ยเต็มไปหมดต้นหญ้ายังมีน้อยกว่าอายอ่ะ <laughs> หญ้าที่มาปลูกขึ้นเร็วยังอายอ่ะเออ
อย่างเราเนี่ยภาษาถ้าเป็นภาษาแบบพวกพวก activist เขาจะเรียกคำว่าสามัคคีวิจารณ์
อืมอืม ใช
ใช่ไหม่เอ่อวิจารณ์กัน่ก็อยู่บนพื้นฐานความสามัคคีกันอยู่
ใช
นะ
ค่ะใช่ใช่คุณพรพัฒน์ใช่มิตรกันเชียร์กันได้ค่ะแต่ต้องสะท้อนให้รวมไทยสร้างชาติในเรื่องที่เขาควรพัฒนาด้วยคุณละอาละละมุนผู้ว่าแบงค์ชาติแกสนใจแกเมืองบ้างไหมไม่เลย
อ่า
วันที่มีผู้ใหญ่เนี่ยไปเชิญผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยมาเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยสี่รอบค่ะคุณ คือต้องชักแม่น้ำทั้งทั้งสายแยงซีเกียงมาหมดเลย
อืม ปิงวังยมน่านมาหมด
<laughs> ปิงวายมหน้าบวกแยงซีเกียงอ่ะไม่นั้นจะไม่มา
<laughs> อ๋อ
จะไม่มาจะไม่มาค่ะ